สำหรับปัญหาฝ้าผิวแห้งกร้าน ผิวระคายเคืองง่ายแพ้สาร วันนี้เกดอยากแนะนำสารอะลาโทอิน ที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาแบบนี้ค่ะ และวันนี้มาเลยนะคะกับ 6 คุณประโยชน์ของสารอะลาโทอิน สารอะลาโทอินคืออะไร คือสารสกัดที่ได้จากรากหรือใบของดอกคอมเฟรย์อันนี้ปลอดภัยแน่ๆ เป็นสารสกัดธรรมชาติ แล้วเอามาช่วยในเรื่องของผิวสมานผิวปลอบประโลมผิว สร้างฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ด้วย บอกเลยนะคะว่าใครแพ้สารมาใครหน้าพังมา หน้าแย่ๆมา ใช้สารสกัดตัวนี้ดีมากๆต่อผิวค่ะ แล้ว 6 ประโยชน์มีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นขึ้น และยังลดการสูญเสียน้ำของผิวด้วย ข้อที่2นะคะ ลดอาการลอกอาการแห้งกร้าน หรือว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยผิวเราลอกสากๆใช้สารอะลาโทอินก็จะทำให้ผิวหน้าเรานุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะ 3นะคะ เร่งการสมานแผลใครที่มีแผลหรือว่าผิวอักเสบอยู่ สารอะลาโทอินจะช่วยสมานทำให้ผิวเราหายเร็วด้วย 4 นะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการที่ลดอาการปลอบประโลมผิว แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ วิธีการของเขาเนี่ยก็คือเวลาที่เราเนี่ยโดนพวกสารเคมีกัดลอกจนหน้าแดง โดนแสงแดดหน้าแดงแปลดเลย บทวิจัยมีนะคะ เขาให้เทสเลยระหว่างคนที่ใช้สารอะลาโทอินกับไม่ได้ใช้ จะพิสูจน์ได้ว่าคนที่ใช้สารอะลาโทอินเนี่ยผิวหน้าจะกลับมาฟื้นกลับมา มีสภาพที่ดีขึ้นได้ แต่คนที่ไม่ได้ใช้จะใช้เวลานานกว่าค่ะและข้อที่ 5 นะคะ ก็คือเร่งในการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนปลอดภัย การผลัดเซลล์ผิวมีหลายวิธี แต่วิธีการใช้สารอะลาโทอินเนี่ยเขาจะไปผลัดเซลล์แบบธรรมชาติค่ะ ให้ผิวหนังชั้นกำพร้าตรงเนี้ยค่อยๆหลุดแบบขี้ไคล ผลัดออกไปแบบนี้จะทำให้ผิวชั้นในได้รับในเรื่องของสารอาหารหรือว่าสารสกัดหรือว่าวิตามินต่างๆที่เราทาครีมเข้าไปก็จะถึงผิวหนังชั้นในได้ง่ายขึ้นและมากขึ้น เวลาที่ผิวหนังเนี่ยที่แห้งกร้านเราหลุดออกไปแล้ว ผิวหนังชั้นในที่เผยออกมาก็จะนุ่มมือนุ่มชุ่มชื้นแบบสัมผัสได้เลยนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือการใช้สารอะลาโทอินเนี่ยอ่อนโยนและปลอดภัยต่อผิวด้วย ก็อยากจะแนะนำค่ะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ เกดก็แนะนำเลยว่าในเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนKETHYของเรามีสารอะลาโทอินด้วย รวมไปถึงสารสกัดอีก 10 ชนิดที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็เรื่องของยกกระชับผิวทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นลดอาการระคายเคือง อยากแนะนำให้ใช้ร่วมกับกันแดดแล้วก็สบู่เป็นชุดแบบนี้นะคะ ที่ช่วยลดฝ้าอย่างปลอดภัยค่ะ ทักเข้ามาได้